ครับก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับบอยครับเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ก็ว่างเว้นจากการทำงานครับก็ มาเล่น .a ครับขำๆครับ นี้ผมก็ โชคดีฮะกดเข้ามาพอดีเมื่อกี้ ได้อยู่ฝั่ง Sentinel ฮะได้อยู่ฝั่งกับ Host ฮะ <laughs> ส่วนมากก็จะไม่ค่อยแพ้ครับอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับผมชื่อ เอ็ม หก ครับ ฝั่งเราก็ random ไปแล้วสองตัวครับก็เป็น Twin Head กับ Destroyer นะฮะ เดี๋ยวรอดูฝั่งโน้นว่าเขาจะเล่นอะไรกันครับ เอาครับฝั่งเรามีหมูครับ โอ้โห สบายไปครึ่งทางครับงั้นผมเล่น Shredder เลยครับ อ่าฮีโร่ก็ถือว่า โหดพอใช้ได้ครับ ที่ดับขึ้นมา ครับ ก็มีตังอยู่แปดร้อยก็ออกของปกติครับ ไปครับ ขึ้นข้างบนไปครับเรา จริงๆแล้วครับฝั่งบริเวณนี้ก็จะเป็นแบบว่า อ่า มันจะเสี่ยงกว่าด้านล่างฮะเพราะว่าตรงนี้ก็ มี มีโอกาสมีเสี่ยงสูงนะเพราะว่า อาจจะเจอแบบ นะตัดขึ้นมานี่ อะไรเงี้ยครับ เอาละครับฝั่งโน้น เริ่มแล้วครับมีบัตรมีฟารี่ดากอนมีแอคแล้วก็เซนเซนทัวร์นะครับ มันชอบมาตรงนี้ตลอดนะแอคไม่รู้เป็นไรฮะ คัดคีปอะครับ โอเคครับเกมก็ เริ่มแล้วครับ คีปมาละ โอ้มีการ์เดียนวิฟครับ ตัว support ฮะ ลองดูครับว่าเกมนี้เป็นไง ชิวๆครับ ก็ดันคีปไปครับตาม step ฮะ อ่าเจอกับบัตรครับผม เอามาใส่เลือดเยอะครับไล่ต่อไปก่อนเลยครับไล่ต่อไปก่อนเลยครับ ไล่ต่อไปก่อนเลยครับ <laughs> เราใส่เกาะเราเยอะนะครับ อ่า มาแล้วครับ ปล่อยให้ตัวเลนยิงไปครับ เอาครับ งี้เวลสามมีโอกาสได้คิวครับ เอาแล้วครับผม เริ่มเปิดแล้วครับ เริ่มเปิดแล้ว ไอ้ยา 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 เอาเลยครับ เอาสิครับ ยิงเลยครับ ยิงเลยครับผม ยิงเลยครับ แหม ใจเย็นครับ <laughs> ทีมเรารีบร้อนเหลือเกิน ผมยังไม่มีท่าเลยครับ รอผมได้อีกท่าหนึ่งก่อนครับ เวลสามเดี๋ยวรู้เรื่องเลยทีเดียว เอาละครับผม เซนทัวร์อาจจะเสร็จผมได้ครับตอนนี้ อาจจะเสร็จผมได้ครับ เอาละครับ บวกไหมครับ บวกนะครับ บวกนะครับผม เฮ้ย ไอ้ยา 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 มาแล้วครับ เอาอีกหนึ่งตัวครับ ไอ้ยา ได้ครับผม วิบเป็นไงไหมวิบ วิบ วิบ โอเค ตายครับ <laughs> มันคงด่าผมครับ เอารีเลือดไปก่อนครับ เดี๋ยวบัตรมาครับ เอารองเท้าไปก่อน มาแล้วครับ อ่านะครับ อืม รีบเหลือเกิน รีบเหลือเกิน อ๋อ แล้วเมื่อสักครู่รู้สึกเดี๋ยวผมจะโดนใบ้นะฮะ บัตรใส่ ใส่หมัดให้ผมครับ แล้ว ถอยลงมาก่อนครับ ถอยมาก่อนครับ ใจเย็น รีบ ไม่ต้องรีบครับ ลากเข้ามาครับ ลากเข้ามา <coughs> รู้สึกเปรี้ยวเปรี้ยวเหลือเกินครับ เอาครับ ระวังครับ ระวังครับ ระวัง ระวัง ใช่ครับ ต้องยิงต่อแบบนี้ครับ ถูกต้องครับ ค่อยๆดันไปเรื่อยๆครับ ผมเวลห้าแล้ว เวลหกเดี๋ยวมีมีคิวครับ เดี๋ยวมีคิวแน่นอน เอาละครับหกแล้วครับตอนนี้
Our allies' town
ใจเย็นครับเว็บใจเย็นครับ มันเวลสี่นะฮะ สู้ครับผม คิวแน่นอนครับอย่างนี้ ฟันสิครับ เอาแล้วครับผมไปแล้วหนึ่งตัวครับ
Our allies' town needs help.
เซนทัวร์ว่ายังไง เซนทัวร์ เซนทัวร์ครับ เซนทัวร์ว่าไงครับผม ตายนะครับ ไม่ได้หยุดรออะไรครับนะ ผมไม่เข้าใจมันหยุดรออะไร ดึง ดึงคลิปไว้ก่อนครับ ดึงคลิปไว้ก่อน ลากเข้ามาฟาร์มนี่ครับ ลากเข้ามาฟาร์มนี่ครับ โอเคครับผม เราก็ยืนตีคลิปไปครับ นะครับ รู้สึก เซนทัวร์จะมาครับ เอาละครับ มานาผมหมดครับ เล่นอันนี้แล้วครับ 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 มาสิครับ มาสิครับผม สู้ไหมครับ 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 เอาเสร็จดีครับ ใส่มันงี้ก็เสร็จดีครับ อาร์ หนึ่งนะครับตอนนี้ B ครับ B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  ซื้อของก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้ซื้อครับ ไอ้ยา เฮ้ย โอ้โห ตายแล้วครับงี้กู สู้ดีครับพี่ สู้ดีครับพี่ เออ สู้เลยพี่ เออ สู้เลยครับ ดีครับผม ไม่หาซื้อของผิดเลยกู แม่ง ดูดิครับ อ่า รีบร้อนไปหน่อยครับ นะครับ เรื่องแพ็กแกงกับเพื่อนครับ เดินช่วยเพื่อนหน่อย จะทันไหมครับ บัตร บัตร ยังไงบัตร บัตร เอาครับ อย่างนี้ อย่างนี้ครับ Destroyer หนูจะพุ่งหาใครครับ ดีครับ มานาขึ้นมาแล้ว ป้อมครับ ป้อม ป้อม ไอ้ยา ไอ้ยา อยู่กลางสี่ตัวครับตอนนี้ มาครับ เซนทัวร์มาครับ ถอยก่อนครับ ถอยก่อน ใจเย็น อัดเก้าเวลแปดครับ เอาแล้วครับ สองสองฝั่งก็ยังไม่กล้าข้ามฝั่งกันมาครับ อ้าวครับ ใช้ท่าไปแล้วตอนนี้ รอขึ้นครับ เอาป้อมให้ได้ครับ ไปครับ ผมเปิดแล้วครับตอนนี้ เอาละครับผม เสร็จผมครับ ใจเย็นครับ โอ้โห เอาจริงๆครับตัวนี้ มันเอาจริงเว้ยเฮ้ย เสร็จผมครับผม รีมานาให้เพื่อนหน่อยครับโอเค
Our allies' town needs help.
แล้วตีป้อมกันต่อไป ไอ้ยา ไอ้ยา
Our allies' town needs help.
ไอ้ยา เฮ้ยยา ตายแล้วงี้ โอ้ <laughs> ซ่าไปหน่อยครับ
Our allies' town needs help.
ต้องบอกเพื่อนครับ สบายครับ ซ่าไปหน่อย ก็เดี๋ยวรอให้หมูเริ่มโหดครับ นี่สงสัยมีตังค์เยอะอยู่ฮะ แต่ยังไม่ซื้อของ หมูจะออกอะไรเนี่ย ถึงเวลาของเราครับ ตอนนี้ก็ ออก Magic Wand ก่อนครับ เพื่อแบบเพิ่มเลือดนิดหน่อย ไม่ให้ตายนะครับ ไปครับ ค่อยๆเดินไป เดินอย่างนี้ก็ ครบ หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยพอดีฮะ ก็จะได้ อ่า แวนการ์ดครับผม
Our allies' town needs help.
โอ้โหครับ ด้านบน ด้านล่างเต็มไปเลยครับ นะครับ น่าจะเอาอยู่ครับ เพื่อนๆสี่ตัว เอาแล้วครับ เซนทัวร์ หลุดหรือเปล่า ไม่หลุดนะครับ
Our allies' town needs help.
แล้วเราเคลียร์คิวด้านบนครับ ข้างล่างคงโอเคอยู่ครับ ยังพอน่าจะสู้ได้กันอยู่ เอาครับ พลิกหรือเปล่าครับ งานนี้พลิกหรือเปล่า ดูเพื่อนครับ ดูเพื่อนฆ่ากันครับ แน่นอนครับผม สบายสบายครับ เราก็ดันต่อไปของเราครับ นี่ครับ เก็บเวลไปก่อนครับ ไม่ต้องรีบร้อน ถือว่าโอเคครับ อ่า เวลประมาณนี้แล้วได้วันการ์ดนะครับ ถือว่า ถือว่าโอเคฮะ มีโอกาสชนะสูงครับ เดี๋ยวต้องซื้อใบวาไว้หนึ่งครับ ลองไปแพ็กเสริมด้านล่างครับ โอเคครับ ช่วยเพื่อนหน่อยครับด้านล่าง ส่งสัญญาณครับ เพราะว่าเอาครับ เอาครับ อย่างนี้เอาครับ โอ้โห เอาไปแดกหมดครับ หลุด control ครับผม
Our allies' town needs help.
เอ้ยอ่ะ โอ้โห ใช้มานากันแบบสบายๆนะครับ อยู่กับ Destroyer ฮะ โคตรสบายครับ อ่าอ่าอะไร อะไรครับ อะไรครับ ยังซ่าอยู่ครับเอ้ยไม่เอาอย่าไอ้อย่าซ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 า พุ่งนี่ครับ มาครับยังซ่าอยู่ครับตอนนี้ ยังซ่าอยู่ยังซ่าอยู่ไหม ตายไหมครับเมจิกแว่นเมจิกแว่นเมจิกแว่นหนึ่งขั้นโอ้ยอ่ะ ไอ้ยออกไปแล้วครับหนึ่งตัว โอ้จริงๆครับโทษทีนะฮะ ออกไปสองครับผม อะไรนะฮะ ผมผมโหดไปหรือเปล่าครับ โอ้โหผมโหดไปนะฮะ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันครับ ก็ตีป้อมต่อครับ ไอ้ยา มองต้องตีผมด้วยไปครับ ได้มาสามร้อย เพื่อนๆว่ายังไงกันไปครับข้างบนครับ อ้าวเหมือนจะบวกกันแล้ว เราดูเพื่อนครับเราดูเพื่อน เพื่อนเอาไงกันเซนทัวร์มาครับเซนทัวร์ เซนทัวร์เปรี้ยวนะฮะ อ่าวันนิ่งลิบวันนิ่งลิบแล้วครับ โอ้โห เอา สบายสบายครับ ออกหมดเลยครับ จบเลยฮะตอนนี้ ยืนแท้งเลยครับยืนแท้งป้อมเลยครับ สบายสบายฮะ ต้อง
Our allies' town needs help.
ต้องเซ จี จี กันไปเลยครับ เล่นแค่สิบหกนาทีเองฮะ โอ้โห ผมโหดไปหรือเปล่าครับ
Our allies' town needs help.
เอาครับ หมูเอาแล้วครับผม เอาไปบวกแล้วครับ เข้าไปบวกเลย ไอ้ยา ไอ้ยา เข้าไปบวกข้างในครับ ซ่าดีครับ
Our allies' town needs help.
เหมือนจะไม่ เอาแล้วฮะ อือหือ triple kill ไปเลยครับ เอาครับ ultra kill หรือเปล่า ultra kill หรือเปล่า
Our allies' town needs help.
โอเคครับ วิบกลับบ้านครับ พามาเติมเลือดครับผม เดี๋ยวดูดูวิบนะฮะ มาครับ เราพับตามไหมครับ ทันป้อมหน่อยครับ ให้เลยเลยดีดีนายเลยดีกว่าครับผมว่า ดันไปเรื่อยๆครับผม แวะซื้อของตามทางครับ เพื่อจะทำบัสโตนครับผม ว่าตามขึ้นไปไล่ฆ่าเลยเหรอครับ อ่ะ เนี่ยครับ ไล่ฆ่าดีกว่าครับ มันคงน่าจะมันกว่า เดินขึ้นไปสดๆเนี่ยนะครับ เราจะถางป่าตรงนี้
Our warriors have engaged the enemy.
ลองดูครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ของเราเราจะถางป่าเข้าไปครับ ถางป่าเข้าไปก่อนอย่างแรก มาครับผม มาเลยครับ มาเลยครับ อ่า ได้ ได้นี่นะครับ ยาเขียว โอ้ ไม่มีช่องอีก ขาย ขายเมจิกแวนครับ เดี๋ยวเราขายเมจิกแวนก่อน เมจิกแวน นะฮะ นี่ก็ซื้อ ซื้อยาเขียวครับ ยาเขียว เปิดทางให้เพื่อนฮะ เปิดทางให้เพื่อน ทางให้เพื่อนออกมา ลากออกมาครับผม เดี๋ยวรออีกทีนะฮะ ลากเข้าไปครับ มาครับ เปิดทางครับ เปิดด้านนี้มาครับ เปิดทางด้านนี้บ้าง เปิดทางด้านนี้บ้าง โอเคครับ เปิดทางด้านนี้ครับ <laughs> โล่งนะครับตอนนี้ อื้อหือ ความมันครับ พุ่งเข้าไปเลย ก็คง จี จี ครับ ตอนนี้ก็เล่นไป ยี่สิบ นาทีฮะ ตายไปสามตัวครับ ตายแบบเกรียนๆทั้งนั้นฮะ สวัสดีครับผม แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ